สวัสดีครับ ผมช่างกุ๊กนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานของจักรเย็บคอม รุ่น A2 นะครับ ตัวนี้ขั้นตอนที่1นะครับ จะร้อยด้ายกอกระสวยก่อนนะครับ ให้เข้าผ่านมารูนี้ก่อน แล้วเข้ามาหาฉิ่งนะครับผม เข้ามาอีกรูที่2นะครับ แล้วก็ดึงด้ายมา ม้วนใส่กับกระสวยนะครับผม แล้วก็กดตัวหนีบกระสวยนะครับ กดเข้ามาหากระสวย มายกตีนผีขึ้นนะครับ จุดที่2เพื่อทำการกอกระสวยนะครับ พอยกตีนผีขึ้นแล้ว แล้วก็เหยียบขาเหยียบนะครับ ผมให้กระสวยมันหมุนนะครับ พอกอได้เต็มแล้วนะครับ ตัวกดกระสวยก็จะเด้งตัวออกมานะครับ ผมดีดตัวออกมา เพื่อให้เราดึงกระสวยออกนะครับ แล้วก็มาตัดเส้นด้ายที่ตรงนี้ นะครับผม วิธีร้อยด้ายเข็มนะครับ ผมให้ผ่านมาตรง ผ่านด้ายตรงนี้นะครับ ผมช่องที่1จะม้วนเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับ ไฟมาเป็นแบบลักษณะที่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมหรือว่าจะเข้าทั้ง3รูเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ผู้ใช้จักรนะครับ แล้วก็มาผ่านตรงนี้ แล้วก็ผ่านตรงนี้นะฮะ
เข้า
แล้วก็มาเข้าฉิ่งตรงนี้
ไม่มีอันเนี้ยห้างเขาไม่ให้เข้า ที่อ่ะเซเว่นก็ไม่ให้เข้าโลตัสก็ไม่ให้เข้า ตลาดก็ไม่ให้เข้าถ้าไม่มีหน้ากากไม่ให้เข้า ใช่ ลืมไง ใช่ถ้ามาไปเซเว่นถ้ามาไม่ใส่นะก็ไม่ให้เข้า เหมือนกันเหมือนกัน
เวลาร้อยด้ายเข้าเข็มนะครับ ให้ร้อยจากฝั่งซ้ายออกมาฝั่งขวามือนะครับผม แล้วก็วิธีใส่ด้ายนะครับ ผมเข้าไปในกระโหลกนะครับ ให้ใส่ย้อนด้ายนะครับ ให้ด้ายออกมาทางขวามือเรานะครับ แล้วก็เข้าช่องตรงนี้ แล้วเข้ามาใน ตัวปรับความตึงของด้ายนะครับ จะมีแผ่นลิ้นตรงนี้นะครับ ผมเอาไว้ ปรับว่าต้องการให้ด้ายหนืดมากหรือว่าหนืดน้อยนะครับ ผมจะปรับที่หัวน็อตตรงนี้นะครับ แล้วก็มาใส่กระโหลกกระสวยนะครับ วิธีการใส่กระโหลกกระสวยเข้าไปในกระเช้าโรตารี่นะครับ ผม เดี๋ยวจะหงายหัวจักรให้ดูนะครับ ให้เอาเดือยตรงนี้เข้าไปในบ่าตรงนี้นะครับ แล้วกดเข้าไปให้มีเสียงดังแป๊กนะครับ ผม เพื่อให้เขาล็อกอยู่ในจุดของเขานะครับ แล้วก็เอาหัวจักรลงนะครับผม เราจะมาลองดูวิธีการใช้งานของรุ่น A2 เลยนะครับผม ส่วนปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับผมจะเป็นปุ่มคอเข็มนะครับเวลาเราหยุด นะครับผมหรือว่าเจอโค้งที่มันค่อนข้างที่จะหักศอกนะครับผมใช้ปุ่มตัวนี้ได้ ข้างๆของปุ่มคอเข็มนะครับจะมี สวิตช์ไฟ LED นะครับ จะสามารถปรับได้2ระดับ ระดับที่1ก็สว่างประมาณนี้นะครับถ้าระดับที่2ก็จะสว่างจ้าถ้าเกิดดึงออกมา กลับมาที่เดิมนะครับก็จะเป็นการปิดไฟ LED นะครับผม หน้าจอก็จะมีระบบรีเซ็ตนะครับคืนค่าโรงงานแล้วก็ระบบกลไก แล้วก็จะมีระบบเข็มปักเข็มขึ้นเวลาหยุดนะครับบวกลบก็จะเป็น speed นะครับผม ที่เราต้องการใช้งานนะครับจะเป็น ความเร็วของหัวจักรต้องการ แค่ไหนแล้วก็กด S 1ครั้ง รุ่น A2 นะครับผมสามารถเย็บหนากับเย็บบางได้ ในเวลาเดียวกันนะครับ3ชั้น5ชั้น7ชั้นนะครับ2 4 6 7นะครับผม อันนี้จะเป็นการเพิ่ม ความหนาของผ้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ไม่โดดไม่ขาดนะครับผม ขึ้นได้นะครับ ก็จะจบวิธีการใช้งานของจักรเย็บรุ่น A2 แค่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ